ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เธอคนนี้ให้รหัสโทรศัพท์ รู้แล้วใครเป็นคนให้รหัสโทรศัพท์ จนภาพในมือถือแตงโมหลุดว่อนเน็ต ทำเอาสังคมจับตามองว่าเกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์แตงโมที่เพจ Facebook และ IG แตงโมจู่ๆก็มีการโพสต์ภาพ และข้อความต่างๆ ในคืนวันเกิดเหตุ 24 กุมภาพันธ์ 65 กระทั่งต่อมาทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเปิดเผยว่า Facebook และ IG ส่วนตัวของแตงโมนั้น ทราบว่าเป็นฝีมือของบังแจ็ค พร้อมบอกต่อว่าได้รับข้อมูลจากนางพนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโม ได้ให้รหัสมือถือ กับบุคคลหนึ่งที่อาสาจะช่วยเหลือคดีแตงโม และบุคคลนี้ได้นำข้อมูลนี้ไปให้บังแจ็คที่อยู่ต่างประเทศ เนื่องจากหากโพสต์หรือนำข้อมูลมาเปิดเผยที่ประเทศไทย จะถูกติดตามตัวได้ง่าย ดังนั้นจึงให้บังแจ็คที่อยู่ต่างประเทศนำข้อมูลของแตงโมออกมาโพสต์ สังเกตจากการโพสต์รูปและข้อความต่างๆ ที่โพสต์รูปกระติก ตอนอยู่บนเรือ พร้อมข้อความว่า ขอผู้ใจดีปล่อยเพจให้เราหน่อย เราจะเปิดวีรกรรมเพื่อนรักเรา จากนั้น IG ของบังแจ็คมาตอบคอมเมนต์ว่าเอาเพจเราไปเลยครับ และมีการสนทนาตอบกลับแตงโมว่า หนูใช้เฟซพี่ได้ใช่ไหมคะ แล้วนอกจากนี้ลักษณะการใช้ภาษาเหมือนกันกับที่บังแจ็คใช้ส่งไปขู่สสวันอยู่บำรุง ตนมองว่านี่คือหลักฐานชัดเจนว่าเป็นบังแจ็ค ลักษณะของการพิมพ์เองตอบเอง ส่วนวัตถุประสงค์ที่ทำออกมาแบบนี้ เพราะต้องการหาแสงและปั่นป่วนคดี ไม่ได้อยากมาช่วยเหลือจริงๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ